งคำถามทันเนาะงั้นพี่อาร์ตตอบเลยได้ไหม
พระเจ้าจำเป็นไหมใช่ไหม
<laughs> อ่าอ่า
จำเป็นที่ต้องพิสูจน์ไหมอย่างอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะหมายถึงว่าจำเป็นต้องพิสูจน์ไหมที่รู้ว่ามีไหม
เออ อ๋อคาบเกี่ยวกับใช่ใช่คาบเกี่ยวกับนรกสวรรค์ด้วย
นรกสวรรค์
อะไรประมาณนี้
เออ ผมต้องบอกจุดยืนตัวเองก่อนว่าผมเป็น global atheist ที่นับถือพุทธนิกายเซนนะครับก็เลยตอบว่าไม่จำเป็นครับ ต้องตอบว่านิพพานจำเป็น มากกว่า อันเนี้ยการหาพระเจ้าแทบไม่จำเป็นเลยเพราะว่า เราผมแยกอย่างนี้ดีกว่าว่า เราต้องมองว่าพระเจ้าผมแยกพระเจ้ากับชีวิตหลังความตายออกจากกันก่อนนะ ก็คือในมุมนึงอ่ะ พระเจ้าก็เปรียบเสมือนผู้มีอำนาจสูงสุดใช่ไหม ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอ่ะเราก็ต้องเจอผู้มีอำนาจสูงสุดหรือว่าผู้มีอำนาจมากกว่าอยู่แล้ว ในชีวิตประจำวันในระบบเศรษฐกิจในการเมืองหรือว่าในอะไรก็ตามที่เราดำรงชีวิตอยู่เนี่ยมันมีอำนาจบางอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะมีพระเจ้าอีกอันนึงซึ่งเป็นอำนาจบางอย่าง มันก็ไม่ได้มีความสำคัญกับผมเลยเพราะว่า ต่อให้มีหรือไม่มีอ่ะมันก็ไม่ได้มีก็เป็นแค่อำนาจหนึ่ง ทีเนี้ยแล้วแต่เรื่องเล่าแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผมอ่ะสิ่งสำคัญก็คือตัวผมเอง ก็คือการอยู่ ให้ได้บนสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะสถานการณ์ที่มีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าหรือสถานการณ์ที่ ประเทศเป็นคอมมิวนิสต์หรือประเทศเป็นประชาธิปไตยเนี่ยผมก็ต้อง อยู่ให้ได้แต่ว่าก็คือใช้สิทธิ์ของตัวเองตามเรียกร้องสิทธิ์อะไรก็ได้แล้วแต่ทัศนคติของเราในตอนนั้นนะผมกำลังจะบอกว่า ผมอะโฟกัสตัวเองมากกว่าที่จะไปโฟกัส การมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของพระเจ้า หมายความว่าอย่างนี้ครับ ในพุทธเนี่ยมีความเชื่อเรื่องอนัตตาก็คือ ชีวิตหลัง ชีวิตอะมันไม่ได้เป็นดวงดวงแบบนั้น มันไม่ได้มีเป็นแบบพอตายไปแล้วเนี่ยลอยไปเป็นนรกเป็นสวรรค์หรือว่าไปอยู่กับพระเจ้าหรือไปอยู่กับอะไรแบบนั้น อันนี้คือจากจุดยืนของผมนะที่ผมเชื่อแต่ว่ามันก็มีความแวเหรียญแหละไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามมันก็มีพุทธแบบนั้นแบบนี้พุทธแบบมหายานพุทธแบบเถรวาทนี่คริสต์แบบโปรเตสแตนต์คริสต์แบบนู้นนี้นั่นยิวอิสลามอะไรเงี้ยคือต่างคนก็ต่างแวเหรียญแหละอันเนี้ยมันไม่ต้องมาหาหรอกว่าใครถูกผิดเพราะว่าเราไม่ ใครก็ต่างบอกตัวเองถูกทั้งนั้นซึ่งเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องแคร์แค่ว่าจุดยืนของตัวเองอ่ะ มีมุมมองยังไงของผมอ่ะเชื่อเรื่องอนัตตาแต่ว่าอนัตตามันจะเกิดได้มันไม่ได้เกิดจากแค่คิดเอาเองอ่ะมันต้องแบบ มีการฝึกฝนมีการแบบเข้าใจโลกเข้าใจตัวเอง ฝึกแม้แต่การฝึกในชีวิตประจำวันเรื่องความทุกข์เรื่อง หาเหตุแห่งทุกข์เรื่องการดับทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนอยู่แล้วครับว่าความทุกข์มันเกิดในชีวิตประจำวันใช่ป่ะเราก็สามารถฝึกได้อยู่แล้ว ผมกำลังบอกว่าสุดท้ายแล้วเราจะค้นพบว่า การที่เรากังวลทั้งหลายแหล่มันเป็นการยึดติด กับตัวตนมันถึงเกิดความโลภโกรธหลงแล้วก็ความทุกข์ความกังวลอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านิพพานแล้ว นิพพานเสร็จปุ๊บแล้วมีพระเจ้ามันก็สบายครับไม่ต้องกังวลอะไร ถึงพระเจ้าจะโหดร้ายหรือพระเจ้าจะใจดีก็ทำอะไรนิพพานไม่ได้ครับ ประมาณนั้นครับ